เด็กถูกฆ่า เสียงข่าวดังออกมาจากวิทยุท้องถิ่น หัวข้อสั้นๆ แต่สะเทือนทั้งหมู่บ้าน ชายต้องสงสัยฆ่าเด็กหญิงวัย9อ้างว่าศาลไม่ยุติธรรม ทุกคนหยุดหายใจ เหมือนคำเหล่านั้นแขวนค้างอยู่กลางอากาศ ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ที่สงบและเงียบเช่นนี้ เด็กหญิงคนนั้นชื่อพลอย พลอยไม่ใช่เพียงเด็กธรรมดา เธอเป็นรอยยิ้มของครอบครัว เป็นเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้าน เป็นแววตาที่สะอาดและเต็มไปด้วยความหวัง เธอชอบวิ่งเล่นริมทุ่งนา ชอบนั่งวาดรูปดอกไม้ในสมุดเก่าๆ และชอบร้องเพลงเบาๆเวลาลมเย็นพัดผ่าน บ้านไม้สองชั้นของครอบครัวเธออยู่ไม่ไกลจากโรงเรียน เสียงจักจั่นร้องประสานกับเสียงหัวเราะของพลอย มันเป็นภาพที่ใครๆคิดว่าจะคงอยู่ตลอดไป แต่คืนหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป เงามืดปรากฏขึ้นในหมู่บ้าน มีคนเฝ้ามองอยู่ในความเงียบ สายตาที่ไม่ได้มองด้วยความเอ็นดู แต่เต็มไปด้วยความกระหายบางอย่างที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ชายคนนั้นชื่อกฤษสำหรับคนในชุมชนเขาเป็นเพียงคนธรรมดา เงียบ ไม่สุงสิง มักนั่งอยู่ที่ร้านน้ำชาเงียบๆ ไม่มีใครสนใจเขามากนัก แต่ภายในใจของกฤษมีบางอย่างซ่อนอยู่ ความมืดที่ซ้อนทับกับรอยยิ้มจางๆ ความคิดที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เขาเดินผ่านบ้านเด็กๆบ่อยครั้ง ยิ้มทักแต่ดวงตาไร้ประกายแห่งความจริงใจ คืนนั้นฝนตกหนัก สายฟ้าแลบสว่างกลางท้องฟ้า เสียงฟ้าคำรามก้อง เด็กหญิงพลอยหายไป แม่ของเธอตะโกนเรียกชื่อพลอยจนเสียงสั่น ไฟฉายส่องไปตามทางดินที่เต็มไปด้วยรอยเท้าเล็กๆ หัวใจของผู้เป็นแม่เต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา รุ่งเช้า ตำรวจพบรองเท้าเด็กคู่เล็ก ถูกทิ้งไว้ริมคลอง และไม่นานหลังจากนั้น ก็พบร่างเล็กๆจมอยู่ในน้ำ เสื้อผ้าขาดวิ่น ผิวซีดจนเหมือนตุ๊กตาที่ไร้ลมหายใจ ทั้งหมู่บ้านร้องไห้ บรรยากาศเงียบกริบราวกับความสุขทั้งหมดถูกฉีกทิ้ง หลักฐานนำไปสู่กฤษเขาถูกจับตัว แต่เมื่อเข้าสู่การพิจารณาคดี เขาพูดเสียงดังชัดเจนต่อหน้าศาล การพิจารณานี้ไม่ยุติธรรม คำพูดนั้นก้องกังวาน เหมือนมีดเฉือนลงในบาดแผลที่ยังสด ครอบครัวเหยื่อแทบยืนไม่ไหว ชาวบ้านสั่นสะท้านกับการปฏิเสธที่โหดร้าย แต่สิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า คือกฤษไม่เคยมีสีหน้าสำนึกผิดเลยสักครั้ง เขานั่งนิ่งในห้องพิจารณาคดี รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นเหมือนคนที่ชนะเกม ดวงตาจ้องมองทุกคนด้วยความเย็นชา บ้านของพลอยยังคงว่างเปล่า รูปถ่ายของเธอยังแขวนอยู่บนผนัง แต่เสียงหัวเราะไม่มีอีกแล้ว เพื่อนๆของเธอหยุดเล่นตรงทุ่งนา ไม่มีใครกล้าวิ่งผ่านเส้นทางที่เธอเคยวิ่ง ทุกอย่างถูกเงาของอาชญากรรมนี้บดขยี้ เรื่องราวของกฤษยังไม่จบ เขาเริ่มบอกเล่าในเรือนจำว่า เขาถูกใส่ร้าย เขาคือผู้บริสุทธิ์ ศาลไม่เคยฟังเขาอย่างแท้จริง นักข่าวบางคนเริ่มสนใจ บางคนตั้งคำถามว่า มีบางสิ่งถูกปกปิดหรือไม่ หรือว่ากริดเพียงแค่เล่นเกมของคนบิดเบี้ยวที่ต้องการความสนใจ คืนหนึ่งในเรือนจำ ผู้คุมเห็นกริดนั่งยิ้มคนเดียว ดวงตาไม่กระพริบ ราวกับเขามองเห็นภาพที่ไม่มีใครเข้าใจ และเมื่อถูกถาม เขาพูดเพียงว่า ยังไม่จบ ทุกคนจะได้รู้ความจริง ในหมู่บ้าน แม่ของพ่อยังคงตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก นั่งมองรองเท้าเล็กที่ถูกเก็บไว้ในกล่อง น้ำตาไหลรินไม่หยุด เสียงลมพัดผ่านบ้านเก่า เหมือนเสียงของพลอยเรียกอยู่ข้างนอก ทุกคืนคือฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่คำถามที่ทำให้ทุกคนสถานคือ ถ้าศาลผิดพลาดจริง ถ้าเขาไม่ได้ฆ่า แล้วใครคือปีศาจที่พรากเด็กหญิงไป หรือว่า ปีศาจตัวนั้นยังคงเดินอยู่ในเงามืด และหัวเราะอยู่เงียบๆกับความกลัวของผู้คน เสียงนาฬิกาเดินต่อไปในความเงียบ หมู่บ้านทั้งหมดยังคงอยู่ในความหวาดผวา และเงามืดก็ยาวนานเกินกว่าจะมองเห็นปลายทาง เสียงกริ่งศาลดังขึ้น ห้องพิจารณาเต็มไปด้วยผู้คน บางคนมาด้วยความโกรธ บางคนมาด้วยความสงสัย และบางคนเพียงแค่มารอให้ทุกอย่างจบลงเสียที ที่นั่งด้านหน้า แม่ของพลอยนั่งกุมมือแน่นจนเล็บกดเข้าไปในเนื้อ น้ำตาคลอแต่ดวงตายังคงมุ่งตรงไปที่ชายตรงหน้ากริดชายผู้ที่ทุกคนเชื่อว่าเป็นคนพรากชีวิตลูกสาวเธอ เขานั่งนิ่ง ยกคางเล็กน้อย แววตาไม่สั่นไหวแม้เพียงวินาทีเดียว อัยการยกหลักฐานขึ้น รองเท้าเด็ก เสื้อผ้าที่ขาดวิ่น ร่องรอยบนร่างกายที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่กริดยังยืนยันเสียงแข็ง ข้าพเจ้าไม่ได้ทำ น้ำเสียงนั้นชัดเจน แผ่วเบาแต่กรีดลึกเข้าไปในใจผู้ฟัง เขาไม่ร้องขอความเมตตา ไม่อธิบายด้วยความสับสน เขาพูดด้วยความมั่นใจ ราวกับเขากำลังท้าทายทุกสายตา ทนายฝ่ายจำเลยยืนขึ้น เขาเริ่มชี้ให้เห็นช่องโหว่ทำไมไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์โดยตรง ทำไมรอยนิ้วมือที่พบไม่ชัดเจน ทำไมเวลาการหายตัวไม่ตรงกับการพบตัวกริดศาลเงียบ ทุกคนฟังอย่างตั้งใจ และในความเงียบนั้น หัวใจของครอบครัวเหยื่อเต้นแรงจนแทบแตกสลาย ด้านนอกห้องพิจารณา สื่อมวลชนรายงานด้วยเสียงเร่งรีบ ชายผู้ต้องหาคดีฆ่าเด็กหญิงวัย9อ้างว่าถูกจัดฉากคำให้การเริ่มสั่นคลอนความเชื่อมั่นของผู้คน ชาวบ้านบางคนเริ่มลังเล เริ่มตั้งคำถาม ถ้าหากเขาไม่ได้ทำจริงๆ ใครคือฆาตกตัวจริง แต่ความโหดร้ายไม่จบแค่นั้น ในคืนก่อนหน้าการพิจารณา พ่อของพลอยฝันเห็นลูกสาว เธอยืนอยู่ริมประตู ตัวเปียกน้ำ ริมฝีปากสั่น และพูดเพียงคำเดียว พ่อหนูหนาว เขาตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อเย็นท่วมตัว หัวใจแตกเป็นเสี่ยง และในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาต้องเผชิญหน้ากับคนที่พรากลูกสาวไป บรรยากาศในศาลเต็มไปด้วยความกดดัน ทุกคำถาม ทุกคำตอบ เหมือนเชือกที่พันคอของทั้งสองฝ่าย อัยการถามกริชโดยตรง คุณอยู่ที่ไหนในคืนที่เด็กหายไป เขายิ้มมุมปาก ผมอยู่ที่บ้านคนเดียว คำตอบนั้นเหมือนเสียงเหล็กเสียดกัน ไม่มีใครยืนยันได้ ไม่มีใครปฏิเสธได้ เป็นความว่างเปล่าที่บาดลึกยิ่งกว่าเสียงสารภาพ ในห้องพิจารณา อากาศหนักอึ้ง หน้าต่างเก่าๆส่งเสียงลั่นเมื่อสายลมพัด ผู้พิพากษานั่งนิ่ง ดวงตาทอดลงมองแฟ้มเอกสาร ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไร กริชกลับนั่งพิงเก้าอี้ เหมือนนักแสดงที่รอเสียงปรบมือ ขณะเดียวกัน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย บางคนบอกว่ากริชมีพ่อแม่ที่เคยมีเส้นสาย บางคนบอกว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ และบางคนพูดเบาๆว่า บางทีเด็กอาจเจอสิ่งที่ไม่ควรเห็น คำพูดเหล่านั้นเหมือนควันดำที่ลอยปกคลุมหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าพูดดังๆ แต่ทุกคนได้ยินชัดเจนในใจ แม่ของพลอยนั่งตัวแข็ง เธอไม่เชื่อคำพูดใดๆของกริชทุกลมหายใจของเธอคือความเจ็บปวด เธออยากลุกขึ้นกรีดร้อง อยากถามว่าเขามีหัวใจหรือไม่ แต่เสียงเธอขาดหายไปในห้องที่เต็มไปด้วยกฎหมายและเงาของความไม่แน่นอน ในเรือนจำยามค่ำกริชนั่งเขียนจดหมาย ตัวอักษรคมกริบ เขียนถึงนักข่าว เขียนถึงนักสิทธิมนุษยชน เขียนคำเดียวซ้ำๆ ความจริง เขาย้ำว่าเขาถูกกล่าวหาโดยไร้หลักฐาน เขาพูดถึงการถูกกดขี่ เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมเงียบ และเขาจะเปิดโปงสิ่งที่ทุกคนกลัวจะได้ยิน ในหมู่บ้าน คนเริ่มมองหน้ากันด้วยความหวาดระแวง พ่อแม่ห้ามลูกออกไปเล่นหลังค่ำ เสียงหัวเราะเด็กๆหายไป แทนที่ด้วยเสียงปิดประตูและกลอนที่ถูกขังแน่น แต่ท่ามกลางความหวาดกลัวนั้น ยังมีคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ถ้ากริชไม่ได้โกหก ใครคือฆาตกรที่แท้จริง และถ้าเขาโกหก ทำไมรอยยิ้มของเขาถึงมั่นคงขนาดนั้น ในค่ำคืนหนึ่ง นักข่าวสาวคนหนึ่งเดินไปหาพ่อของพลอย เธอถามเสียงเบา คุณคิดว่าเขาพูดจริงหรือไม่ พ่อของพลอยเงียบไปนาน ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงสั่น ไม่ว่าความจริงคืออะไร ลูกสาวผมไม่มีวันกลับมา น้ำตาไหลอาบแก้ม และในเงามืดข้างบ้าน เสียงรองเท้าใครบางคนก็ดังขึ้น เหมือนมีใครเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา ศาลยังไม่ตัดสิน แต่ความเงียบที่ปกคลุมทุกคน กลับน่ากลัวกว่าคำพิพากษา เสียงฝนโปรยลงบนหลังคาสังกะสี ห้องขังเย็นชื้น กลิ่นสนิมจากลูกกรงผสมกับกลิ่นเหงื่อ และความชื้นที่กัดกินทุกลมหายใจ กริดนั่งอยู่ในมุมมืด นิ้วเรียวเคาะเป็นจังหวะบนพื้นคอนกรีต จังหวะที่ไม่สอดคล้องกับเสียงฝน เหมือนเป็นภาษาลับที่เขาใช้คุยกับตัวเอง ผู้คุมบางคนเริ่มไม่สบายใจ เพราะทุกคืนเขาจะกระซิบอะไรบางอย่าง เสียงเบาเหมือนคนคุยกับเงา ฉันบอกแล้วพวกเขาไม่ฟัง แต่ไม่นานทุกคนจะเห็น ประโยคสั้นๆที่ดังลอดออกมาทำให้เพื่อนนักโทษหลายคนหันไปมองด้วยสายตาหวาดหวั่น ในหมู่บ้านของพลอย บรรยากาศยิ่งหนักอึ้ง ร้านขายของชำปิดเร็ว ถนนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเด็กวิ่งเล่นกลายเป็นความว่างเปล่า ลมพัดผ่านต้นไม้จนใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงคร่ำครวญ แม่ของพลอยยังคงนั่งกอดรูปถ่ายลูกสาว ทุกคืนเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินไปมา แต่เมื่อเปิดประตูออกไป มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงสุนัขเห่าลึกๆในความมืด การพิจารณาคดีดำเนินต่อ นักข่าวแห่กันมาที่ศาล ไมโครโฟนหลายสิบอันจ่อรอหน้าประตู ทุกคนอยากฟังคำพูดจากกริดและเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ศาลนี้ไม่ยุติธรรม พวกคุณจับผมเพราะผมเป็นคนที่ไม่มีใครปกป้อง แต่ฆาตกรตัวจริงยังเดินอยู่ข้างนอก เสียงแฟลชกล้องดังรัว คำพูดของเขากลายเป็นพาดหัวในเช้าวันถัดมา ฆาตกรเด็กอ้างยังมีปีศาจตัวจริงลอยนวล หัวข้อนี้ทำให้ทั้งประเทศสะเทือน ไม่ใช่เพราะผู้คนเชื่อเขา แต่เพราะผู้คนกลัวว่าบางทีเขาอาจพูดจริง ตำรวจกลับไปตรวจสอบหลักฐานอีกครั้ง ร่องรอยบนเสื้อผ้าพลอย รอยนิ้วมือที่ไม่สมบูรณ์ แม้แต่รอยรองเท้าบนดินเละๆตอนคืนฝนตก แต่ทุกอย่างกลับไม่ชัดเจน ไม่พอจะยืนยัน ไม่พอจะตัดข้อสงสัย และนั่นทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มกระซิบว่า ถ้าเขาไม่ผิดใครละที่ฆ่าเด็กคนนั้น คืนหนึ่ง นักข่าวสาวที่ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด นั่งอยู่ในห้องพักเล็กๆในตัวเมือง ไฟห้องสลัว บนโต๊ะเต็มไปด้วยแฟ้มรูปถ่าย เธอจ้องรูปของพลอย ใบหน้าที่ไร้เดียงสา แววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้หาความจริง เธอเปิดบันทึกของตำรวจ พบว่าในคืนที่พลอยหายตัว มีคนอีก2-3 คนที่ถูกพบใกล้คลอง แต่ไม่มีใครถูกสอบสวนอย่างจริงจัง หัวใจของนักข่าวเต้นแรง เธอเริ่มสงสัยว่าบางอย่างถูกละเลย บางอย่างที่อาจพลิกทุกสิ่ง ในเรือนจำ กริดได้รับจดหมาย จดหมายที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ตัวอักษรบรรจงเขียนด้วยลายมือแข็งกระด้าง ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้ทำ แต่ถ้าคุณพูดมากกว่านี้คุณอาจไม่รอด เขายิ้มเมื่ออ่านจบ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และเขาฉีกจดหมายออกเป็นชิ้นเล็กๆ แต่เก็บเศษเล็กๆไว้ใต้หมอน นักข่าวสาวยังคงขุดคุย เธอไปสัมภาษณ์ครูประจำชั้นของพลอย ครูเล่าว่าในช่วงหลังๆพลอยดูเงียบผิดปกติ เธอมักหันไปมองนอกหน้าต่าง และบางครั้งก็ถามครูด้วยเสียงแผ่วเบา ครูคะ ถ้าเราเจอคนที่น่ากลัวเราควรทำยังไง คำถามนั้นยังคงฝังอยู่ในใจครู แต่ไม่มีใครเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร คืนวันหนึ่ง นักข่าวขับรถกลับบ้านผ่านทางเปลี่ยว ถนนมืดสนิท มีเพียงไฟหน้ารถสองทาง แต่ในกระจกมองหลัง เธอเห็นเงารถอีกคันตามมาติดๆ หัวใจเธอเต้นแรง ถนนสายนี้ยาวและเงียบ ไม่มีบ้านคน ไม่มีร้านค้า มีเพียงเสียงเครื่องยนต์สองคันไล่กันในความมืด เธอเหยียบคันเร่ง แต่รถคันนั้นก็เร่งตาม จนในที่สุด ไฟท้ายของเธอสะท้อนกับโลหะวับวาว เหมือนใบมีดที่วางอยู่บนเบาะหน้ารถคันนั้น เธอหายใจแรง มือสั่น และคำถามเดียวที่ก้องในหัวคือ ใครไม่อยากให้ฉันรู้ความจริง เช้าวันถัดมา ข่าวลือแพร่กระจายว่ามีคนข่มขู่ผู้สื่อข่าวที่ทำคดีนี้ แต่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครยืนยันได้ และในเรือนจำ กริชหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนในทางเดินแคบยาว เหมือนเขารู้ว่าเรื่องทั้งหมดจะไม่หยุดง่ายๆ แม่ของพลอยยังคงนั่งกอดรูปถ่ายลูก เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบข้างหูทุกคืน แม่หนูยังอยู่ เธอสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยิน ห้องว่างเปล่า แต่กลิ่นดอกไม้ที่พลอยชอบกลับลอยมาในอากาศ และในคืนหนึ่ง ขณะเธอกำลังจะปิดไฟเข้านอน หน้าต่างบ้านก็เปิดเองช้าๆ ลมพัดเข้ามา และเธอเห็นรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆ ลากยาวจากประตูจนถึงปลายเตียง เสียงสายนาฬิกาบนผนังห้องสอบสวนดังติ๊กติ๊กติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนกรีดลึกลงในหัวใจพ่อแม่ที่นั่งรอฟังคำสารภาพ แสงไฟสีขาวสว่างจ้า แต่กลับทำให้เงาของชายตรงหน้าดูยาวเหยียด เงาที่บิดเบี้ยวเหมือนปีศาจซ่อนตัว เขานั่งหลังตรง มือสอดไว้ใต้โต๊ะ สายตาไม่ไหวติง เหมือนซ่อนบางอย่างไว้ในความเงียบ เจ้าหน้าที่สืบสวนถามคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอยู่ที่ไหนในคืนเกิดเหตุ ทำไมมีคนเห็นคุณใกล้บ้านเหยื่อ เขายิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่เคยสอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วตอบด้วยเสียงเรียบ ผมไม่ได้ทำ พวกคุณกำลังเล่นงานผม แต่หลักฐานเริ่มพอกพูน เสื้อผ้าที่พบร่องรอยเส้นผม ดินบนรองเท้าที่ตรงกับจุดฝังร่าง โทรศัพท์ที่มีตำแหน่ง GPS แสดงว่าเขาอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุในคืนนั้น ทว่าเขากลับตอกย้ำเพียงประโยคเดียว คดีนี้ไม่ยุติธรรม ผมถูกใส่ร้าย น้ำเสียงมั่นใจ แววตาที่ไม่สั่นไหว ยิ่งทำให้บรรยากาศเย็นเยียบ เหมือนเขากำลังเพลิดเพลินกับเกมที่เล่นกับทุกคนในห้อง ชาวบ้านในละแวกยังคงพูดถึงภาพเด็กหญิง รองเท้านักเรียนสีขาวที่เธอใส่วันสุดท้าย มันถูกพบอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำที่เธอถูกทิ้ง แม่ของเด็กจับรองเท้านั้นแนบอก น้ำตาไหลจนไม่เหลือเสียงสะอื้น เธอพูดกับสื่อเพียงสั้นๆ ลูกหนูไม่ควรตายแบบนี้ ใครสักคนต้องรับผิดชอบ คืนหนึ่งหลังจากการสอบสวนยืดเยื้อ เจ้าหน้าที่หนุ่มคนหนึ่งเดินออกจากสถานีตำรวจ เขาสูบบุหรี่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ไม่มีดาว แล้วพูดเบาๆกับตัวเอง บางทีปีศาจก็ไม่ได้มีเขาและหางหรอก มันอาจนั่งยิ้มเงียบๆอยู่ตรงหน้าเรา แต่เรื่องราวยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เพราะเมื่อศาลนัดวันตัดสินใกล้เข้ามา ผู้ต้องหากลับเริ่มส่งจดหมายออกไปจากเรือนจำ จดหมายที่เต็มไปด้วยถ้อยคำประหลาด ความจริงจะถูกเปิดเผย อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่เห็น บางฉบับถูกส่งไปถึงสื่อท้องถิ่น บางฉบับถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิต ทุกถ้อยคำคือการกรีดลึกลงไปในบาดแผลที่ยังสดใหม่ วันไต่สวนมาถึง ห้องพิจารณาแน่นขนาด สื่อมวลชน ประชาชน และครอบครัวเหยื่อ เขาถูกพาเข้ามา ในชุดนักโทษสีส้ม แต่รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงอยู่ ยิ้มที่เหมือนคนกำลังควบคุมทุกอย่างอยู่ในมือ เสียงแฟลชจากกล้องดังระรัว เสียงซุบซิบก้องเต็มห้อง แต่ในวินาทีนั้นเอง เด็กชายคนหนึ่ง น้องชายของเหยื่อลุกขึ้นตะโกน คุณฆ่าพี่สาวผม คุณทำลายครอบครัวผม เสียงสะอื้นดังลั่น เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาพาเด็กออกไป แต่ภาพความเจ็บปวดนั้นได้กลายเป็นบาดแผลที่ทั้งศาลไม่อาจละสายตา และในขณะที่ผู้พิพากษายกค้อนขึ้น เพื่อเปิดการไต่สวนอย่างเป็นทางการ เขาชายผู้ถูกกล่าวหา เพียงหันไปมองกล้องสื่อ ยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องตกตะลึง ความจริงยังไม่ได้ถูกเล่า เสียงสายนาฬิกาบนผนังห้องสอบสวนดังติ๊กติ๊กติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนกรีดลึกลงในหัวใจพ่อแม่ที่นั่งรอฟังคำสารภาพ แสงไฟสีขาวสว่างจ้า แต่กลับทำให้เงาของชายตรงหน้าดูยาวเหยียด เงาที่บิดเบี้ยวเหมือนปีศาจซ่อนตัว เขานั่งหลังตรง มือสอดไว้ใต้โต๊ะ สายตาไม่ไหวติง เหมือนซ่อนบางอย่างไว้ในความเงียบ เจ้าหน้าที่สืบสวนถามคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอยู่ที่ไหนในคืนเกิดเหตุ ทำไมมีคนเห็นคุณใกล้บ้านเหยื่อ เขายิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่เคยสอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วตอบด้วยเสียงเรียบ ผมไม่ได้ทำ พวกคุณกำลังเล่นงานผม แต่หลักฐานเริ่มพอกพูน เสื้อผ้าที่พบร่องรอยเส้นผม ดินบนรองเท้าที่ตรงกับจุดฝังร่าง โทรศัพท์ที่มีตำแหน่ง GPS แสดงว่าเขาอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุในคืนนั้น ทว่าเขากลับตอกย้ำเพียงประโยคเดียว คดีนี้ไม่ยุติธรรม ผมถูกใส่ร้าย น้ำเสียงมั่นใจ แววตาที่ไม่สั่นไหว ยิ่งทำให้บรรยากาศเย็นเยียบ เหมือนเขากำลังเพลิดเพลินกับเกมที่เล่นกับทุกคนในห้อง ชาวบ้านในละแวกยังคงพูดถึงภาพเด็กหญิง รองเท้านักเรียนสีขาวที่เธอใส่วันสุดท้าย มันถูกพบอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำที่เธอถูกทิ้ง แม่ของเด็กจับรองเท้านั้นแนบอก น้ำตาไหลจนไม่เหลือเสียงสะอื้น เธอพูดกับสื่อเพียงสั้นๆ ลูกหนูไม่ควรตายแบบนี้ ใครสักคนต้องรับผิดชอบ คืนหนึ่งหลังจากการสอบสวนยืดเยื้อ เจ้าหน้าที่หนุ่มคนหนึ่งเดินออกจากสถานีตำรวจ เขาสูบบุหรี่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ไม่มีดาว แล้วพูดเบาๆกับตัวเอง บางทีปีศาจก็ไม่ได้มีเขาและหางหรอก มันอาจนั่งยิ้มเงียบๆอยู่ตรงหน้าเรา แต่เรื่องราวยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เพราะเมื่อศาลนัดวันตัดสินใกล้เข้ามา ผู้ต้องหากลับเริ่มส่งจดหมายออกไปจากเรือนจำ จดหมายที่เต็มไปด้วยถ้อยคำประหลาด ความจริงจะถูกเปิดเผย อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่เห็น บางฉบับถูกส่งไปถึงสื่อท้องถิ่น บางฉบับถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิต ทุกถ้อยคำคือการกรีดลึกลงไปในบาดแผลที่ยังสดใหม่ วันไต่สวนมาถึง ห้องพิจารณาแน่นขนาด สื่อมวลชน ประชาชน และครอบครัวเหยื่อ เขาถูกพาเข้ามา ในชุดนักโทษสีส้ม แต่รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงอยู่ ยิ้มที่เหมือนคนกำลังควบคุมทุกอย่างอยู่ในมือ เสียงแฟลชจากกล้องดังระรัว เสียงซุบซิบก้องเต็มห้อง แต่ในวินาทีนั้นเอง เด็กชายคนหนึ่ง น้องชายของเหยื่อลุกขึ้นตะโกน คุณฆ่าพี่สาวผม คุณทำลายครอบครัวผม เสียงสะอื้นดังลั่น เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาพาเด็กออกไป แต่ภาพความเจ็บปวดนั้นได้กลายเป็นบาดแผลที่ทั้งศาลไม่อาจละสายตา และในขณะที่ผู้พิพากษายกค้อนขึ้น เพื่อเปิดการไต่สวนอย่างเป็นทางการ เขาชายผู้ถูกกล่าวหา เพียงหันไปมองกล้องสื่อ ยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องตกตะลึง ความจริงยังไม่ได้ถูกเล่า เสียงค้อนผู้พิพากษาดังปัง ทั้งห้องพิจารณาสงบเงียบ ทุกสายตาจับจ้องไปยังชายผู้ถูกกล่าวหา เขายังคงนั่งนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้มเล็กๆ เหมือนกำลังซ่อนความลับที่ไม่มีใครแตะต้องได้ อัยการเริ่มไล่เรียงพยานหลักฐาน ภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุ วัตถุพยานที่ปนเปื้อนร่องรอย DNA เสื้อผ้าเปื้อนดินและเส้นผม ทุกชิ้นทำให้แม่ของเด็กหญิงร้องไห้ไม่หยุด มือสั่นจนแทบยกผ้าเช็ดหน้าไม่ขึ้น แต่ทันใดนั้น ทนายฝ่ายจำเลยกลับยืนขึ้น เสียงของเขาดังชัดเจน หลักฐานทั้งหมดนี้ไม่อาจเชื่อถือได้ เขาอ้างว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนบกพร่อง ว่าเส้นผมอาจปนเปื้อนระหว่างการเก็บรักษา ว่าโทรศัพท์อาจถูกแก้ไขข้อมูลตำแหน่ง ผู้คนในห้องเริ่มกระซิบ บางคนหันมามองหน้ากันด้วยความลังเล ราวกับความจริงที่เคยเชื่อมั่นกำลังสั่นคลอน คืนนั้น หลังการพิจารณาสิ้นสุดลงชั่วคราว ผู้ต้องหาถูกพากลับเรือนจำ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเขานั่งคนเดียวในห้องขัง เขาก้มหน้าลงเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษ มือขยับช้าๆ ทุกเส้นอักษรเต็มไปด้วยความตั้งใจ เจ้าหน้าที่เวรเล่าว่า เขายื่นจดหมายนั้นออกมา แล้วยิ้มด้วยสายตาที่ทำให้ขนลุก จดหมายนั้นถูกเปิดในวันรุ่งขึ้น มีเพียงประโยคสั้นๆ พวกคุณจับผิดคนแล้ว สื่อมวลชนแห่ตีพิมพ์ พาดหัวข่าวเต็มทุกหน้าหนังสือพิมพ์ ฆาตกรหรือผู้บริสุทธิ์ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความตายของเด็กหญิง ประชาชนเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นว่าเขาคือปีศาจ อีกฝ่ายกลับเริ่มสงสัยว่าอาจมีใครบางคนซ่อนอยู่หลังม่าน คืนหนึ่งในหมู่บ้านของเหยื่อ ยายแก่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังกับนักข่าว ว่าเธอเคยเห็นชายอีกคนหนึ่ง วงเวียนใกล้บ้านเด็กหญิงก่อนเกิดเหตุ เขาไม่ใช่คนแถวนี้ ฉันจำหน้าได้ น้ำเสียงของยายสั่น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนยังติดตรึงภาพวันนั้นในใจ คำให้การนี้ทำให้คดีสั่นสะเทือนอีกครั้ง ตำรวจถูกกดดันให้กลับไปตรวจสอบเส้นทางใหม่ ไฟฉายส่องตามตรอกมืด เสียงสุนัขเห่าไล่ตามเงา จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่พบหลักฐานใหม่ซ่อนอยู่ในโกดังร้าง ผ้าห่มเก่าเปื้อนเลือด และตุ๊กตาที่เด็กหญิงชอบกอดนอนทุกคืน หลักฐานนั้นไม่เกี่ยวกับผู้ต้องหาที่นั่งอยู่ในศาล แต่กลับเชื่อมโยงไปยังชายอีกคน อดีตคนงานก่อสร้างที่หายตัวไปหลังวันเกิดเหตุ ในขณะที่ข่าวนี้แพร่สะพัด ผู้ต้องหาที่เคยยืนยันความบริสุทธิ์ กลับหัวเราะเสียงเบาในห้องขัง เขาพูดกับผู้คุม เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพวกคุณเล่นงานผิดคน แต่รอยยิ้มของเขา ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่โล่งใจ มันคือรอยยิ้มที่แฝงความลับบางอย่าง ราวกับเขารู้ความจริงมากกว่าที่ใครจะคาดคิด เสียงระฆังศาลดังขึ้นอีกครั้ง ผู้พิพากษาประกาศเลื่อนการพิจารณา เพื่อเปิดทางให้สอบสวนหลักฐานใหม่ แม่ของเด็กหญิงก้มหน้าร้องไห้ มือกอดรูปถ่ายลูกแน่น เธอพูดออกมาด้วยเสียงแตกพร่า ไม่ว่าใคร เขาต้องจ่ายด้วยความจริง แต่ในขณะเดียวกัน เบื้องหลังรอยยิ้มของผู้ต้องหา คือประโยคที่เขาเขียนไว้ในกระดาษแผ่นใหม่ ความลับทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย แต่พวกคุณยังไม่พร้อมจะฟัง คืนก่อนวันไต่สวนรอบใหม่ สายฝนกระหน่ำใส่หลังคาเรือนจำ หยดน้ำไหลลงรางเหล็กเป็นเสียงก้อง เหมือนจังหวะหัวใจที่ไม่ยอมสงบ ผู้ต้องหานั่งอยู่บนเตียงเหล็ก แสงไฟสีเหลืองสลัวส่องผ่านลูกกรง เงาเส้นยาวบนผนังดูคล้ายปีศาจก้มหน้า เขากำลังเขียนจดหมายอีกครั้ง แต่คราวนี้ยาวกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตัวอักษรบรรจง เหมือนคนกำลังเล่าเรื่องที่อดกลั้นมานาน เช้าวันรุ่งขึ้น ทนายความส่งซองสีน้ำตาลให้ศาล ซองนั้นถูกเปิดต่อหน้าผู้พิพากษา ทุกสายตาในห้องหันมาจับจ้อง ข้างในคือจดหมายสารภาพ เขาเขียนว่า เขาเคยเจอเด็กหญิงคืนนั้นจริง เขาเป็นคนล่อลวงเธอออกมาจากบ้าน เขาพาเธอไปที่โกดังร้าง แต่เขายืนยันว่า ผมไม่ได้ฆ่าเธอ คำในจดหมายทำให้ห้องพิจารณาสั่นสะเทือน แม่ของเด็กหญิงกรีดร้อง พ่อกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ตั้งสติ เขาถูกนำตัวขึ้นให้การต่อศาล และสิ่งที่เขาพูดออกมาทำให้ทั้งห้องหยุดหายใจ ผมพาเธอไป แต่มีใครบางคนอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว เขาหันไปมองฝูงชนด้านหลัง สายตาหยุดที่ชายคนหนึ่ง เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ ผู้ที่หลายคนเคารพนับถือ เสียงฮือฮาดังลั่น สื่อมวลชนชี้กล้องไปทางชายคนนั้นทันที ผู้ต้องหาย้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาคือคนที่ลงมือ ผู้พิพากษาสั่งระงับการพิจารณาชั่วคราว เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาคุ้มกัน บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความโกลาหลแม่ของเหยื่อแทบล้มลง เธอไม่อยากเชื่อว่าคนที่ชุมชนเคยฝากความไว้ใจ จะถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการตายของลูกสาว และในขณะความวุ่นวายปะทุ ผู้ต้องหานั่งยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มกว้างกว่าเดิม ดวงตาส่องประกายบิดเบี้ยว เขาก้มกระซิบเบาๆ คำที่ทำให้เจ้าหน้าที่เวรข้างๆขนลุก ผมไม่ได้โกหก ผมแค่ยังเล่าไม่หมด เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากแถวด้านหลัง มีคนลุกขึ้นชี้นิ้วตะโกน เขาอยู่ที่นั่น ฉันเห็นเขาในคืนนั้น บรรยากาศเหมือนระเบิดกลางศาล เสียงตะโกนปนเสียงสะอื้น กล้องถ่ายภาพวาบวับไม่หยุด แล้วไฟในห้องก็ดับวูบลงเพียงเสี้ยววินาที ความมืดปกคลุม เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังสะท้อน ก่อนที่ไฟจะกลับมาดว่างอีกครั้ง ชายผู้ถูกกล่าวหาอดีตตำรวจ หายไปจากเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ เงียบงันปกคลุมทั้งห้อง ทุกคนหันมองรอบด้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และตรงกลางห้องพิจารณา ผู้ต้องหายังนั่งนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้ม สายตาเต็มไปด้วยความพอใจ เรื่องราวหยุดลงตรงนั้น เหมือนภาพถูกตรึงไว้กลางอากาศ ทุกคนในห้องไม่รู้ว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับความจริง หรือกับเกมอำมหิตที่เพิ่งเริ่มต้น เสียงลมพัดผ่านสนามหญ้าหน้าโรงเรียนประถม ธงชาติบนเสาสูงโบกสะบัด แต่สนามกลับเงียบงัน ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กหญิงที่เคยวิ่งเล่น ทุกคนยังจำรอยยิ้มของเธอได้ รอยยิ้มที่เคยทำให้เพื่อนๆอุ่นใจ รอยยิ้มที่กลายเป็นเพียงภาพถ่ายในกรอบไม้เก่า คดีที่ยืดเยื้อมานาน ทำให้ครอบครัวต้องผ่านความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่ของเธอบอกกับสื่อว่า มันไม่ใช่แค่การฆ่า แต่มันคือการฆ่าความหวังของครอบครัวทั้งครอบครัว ผู้ต้องหาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต คำพิพากษาถูกอ่านออกมาอย่างหนักแน่น แต่แม้เขาจะอยู่หลังลูกกรง เงาของความคลุมเครือยังคงปกคลุมคดี เพราะในเอกสารที่เขาเขียน ในจดหมายที่ส่งออกมาไม่หยุด ยังคงย้ำประโยคเดิม ผมไม่ใช่คนเดียว อดีตตำรวจที่ถูกกล่าวหา ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย เขากลายเป็นร่องรอยที่เลือนหายไปกับความมืด เหมือนเมืองทั้งเมืองเลือกจะเงียบ เลือกจะหลับตาไม่มอง สำหรับชาวบ้าน ความจริงไม่เคยถูกปิดปากด้วยคำพิพากษา ทุกตรอกซอกซอยยังคงมีเสียงกระซิบ ทุกสายตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะถ้าปีศาจหนึ่งตัวถูกจับไปขัง แล้วปีศาจอีกตัวกลับเดินอยู่ท่ามกลางพวกเขา ความยุติธรรมจะหมายถึงอะไร คืนหนึ่งแม่ของเด็กหญิงไปที่สุสาน เธอวางดอกมะลิข้างหลุมศพลูกสาว ก้มลงพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แม่สัญญาจะไม่มีวันปล่อยให้เธอกลายเป็นเพียงเงาในความมืด และนี่คือความจริงที่น่าหวาดหวั่นที่สุดของคดีนี้ ว่าแม้เวลาจะผ่านไป แม้คำตัดสินจะถูกประกาศ แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือความเงียบของสังคม ความลับที่ถูกกลบฝัง และความเจ็บปวดของครอบครัวที่ไม่มีวันจางหาย บางคนบอกว่าพวกเขายังเห็นผู้ต้องหานั่งยิ้มในห้องขัง ยิ้มที่เหมือนคนกำลังครอบครองความลับที่ไม่มีวันเปิดเผย ยิ้มที่บอกกับโลกว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ